สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cabal Mobile เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็น closed beta อยู่ ก็ต้องปั้นกันใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่านั้นอยู่เซิร์ฟเวอร์เกาหลี ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการขายของนะครับ ว่าเราจะลงทะเบียนขายของเพื่อให้ตัวละครต่างๆ มาซื้อกันได้ยังไงนะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง พกของมาก่อนนะครับ นี่เราพกมาแล้วนะครับ หินแดงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนขายหินแดง เดี๋ยวเรา ไปเลยนะครับ ไปขายกัน ก็เราต้องมาที่ Body Eye นะครับ แล้วก็มาที่ Lady ตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้ Angel Shop นะครับ เข้าไปเลย การขายเราต้องเลือกลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โหมดซื้อเนาะ เปลี่ยนเป็นลงทะเบียน นี่ผมมีลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ ผมลงไว้2ช่องแล้ว ตัวละครตัวนี้ผมสามารถ มีได้3ช่องก็คือเหมือนขายสินค้าได้3ครั้ง แต่ว่าไม่จำกัดจำนวนชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลงทะเบียนหินแดงกันเลย กดก่อนหนึ่งเรากดไปที่สิ่งที่เราจะขายแล้วเราก็ เลือกราคานะครับ กด2ทีนะฮะ เดินมาอีกทีนะครับ เนี่ยกด2ที เสร็จแล้วมันก็จะมีราคาเฉลี่ยกับราคาขั้นต่ำมาให้ ถ้าไม่คิดอะไรมากกดไปที่ขั้นต่ำ แล้วก็เลือกจำนวน แล้วก็เลือกจำนวนที่เราจะขายนะ สมมติเราจะขาย5เม็ดเลยแล้วก็ กด5เม็ดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะขายเม็ดเดียวแล้วก็ แล้วแต่นะครับ2เม็ด แล้วเกิดเราไม่พอใจในราคาขั้นต่ำล่ะ เราจะขายราคาเท่าไหร่ แล้วก็มากดเอาในนี้นะฮะ กดเอาในนี้ อยากขายเท่าไหร่ 5 ล้าน ก็ได้นะครับ หรือจะ ล้านเดียวก็ได้นะ ล้านเดียวก็จะถูกกว่าเขาเพื่อก็ตัดราคาน่าดูเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะขายที่ราคาขั้นต่ำแล้วกัน แล้วก็กดลงทะเบียนไอเทม นะครับ เสร็จแล้วกดตกลง ตกลง ทีนี้เราก็จะได้ สินค้าที่เราลงไปขายแล้ว พอเราขายแล้วขายได้มันจะมีข้อความเข้ามานะครับ แล้วเราก็มาที่ตลาดเหมือนเดิม เรามารับนะฮะ พอเห็นไหมฮะ สถานะจะเปลี่ยนจาก กำลังขายเป็นเสร็จสิ้น แล้วก็จะมี กดปุ่มรับให้เรา เราสามารถกดปุ่มได้เลย รับเข้ามา ทีนี้เงินก็เข้าแล้ว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการขายนั่นเอง แล้วก็ รับเงินนะครับ เข้า กระเป๋าเกมของเรา โอเค ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการขายแล้วก็วิธีการรับนะครับ ก็ผมต้องขอจบ ขั้นตอนการซื้อขายเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่อง 88 เกมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วิ่งไปไหนเนี่ย